โอ้ นี่มีชันโรงนะครับนี่ นะครับ นี่เป๋นชันโรงอยู่ตี้ลักษณะก๋านอยู่จะเป๋นอี้เลยนะครับเนาะ เป๋นโพรง หรือว่าขี้ตังยีนะครับนี่ เนาะ ว่าตะกี้อย่างบินนึกว่าเป๋นผึ้งนะครับ อันนี้เป๋นลักษณะของชันโรงนะครับเนาะ มันมีน้ำผึ้งตวยนะครับ มันจะอยู่ฮูตะปืดปู้น นี่จะเป๋นลักษณะเหลืองๆ นะครับ เนาะ ดูใก้ๆ นะครับเนาะ เนาะ ตัวชันโรงนะครับเนาะ น่าจะใจ้นะครับนี่ พอดีมา มันอยู่ตี้วัด อยู่ตี้โรงเรียนตั้มพะแลนะครับ จะอยู่ตะปืดเลยเนาะ มันจะไล่กอนี่ขึ้นมานะครับ ชอบอยู่ในโพรง โอ้ เข้าท่าเลยนะครับเนาะ อันนี้ลักษณะต้นไม้ตี้อยู่นะครับ เนาะ เป๋นจี้เลยนี่ เป๋นต้นใหญ่เลย เป๋นโพรงนะครับ แสดงว่าชอบอยู่ตี้เย็นๆ นะครับเนาะ บินมาถี่ขนาด เป๋นตั๋วน้อยๆ นะครับเนาะ จะไต่ลงตัดหลุ่มปู้นนะ ไต่ลงเข้าฮูไปเลยนี่ นะ ไต่นักขนาดเลยนะครับเนาะ นี่ อันนี้ถือว่าเป๋นธรรมชาติตี้ดีขนาดเลยนะครับเนาะ ผึ้งชันโรงนะครับ